วันนี้วันเดียวมีหลายความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับทั้งการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มกับหนึ่งในผู้ต้องหาการตรวจสอบโฉนดที่ดิน 104 แปลงของปปง.และที่น่าสนใจวันนี้น้องชายของนายสหชัยเจียเสริมศิลป์หรือว่าเสี่ยโจ้เข้าไปพบกับตำรวจและก็ยืนยันว่าพี่ชายของเขาไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนติดตามกับคุณ Benjapot Thipkamonsang ครับ
โฉนดที่ดิน104แปลงของกลางในคดีพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์อดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่อยู่ในความดูแลของตำรวจและทหารถูกส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเพื่ออายัดและตรวจสอบตามกฎหมายฟอกเงินซึ่งเป็นกระบวนการตรวจสอบทรัพย์สินและการได้มาของทรัพย์
2557 ที่ผ่านมาครับ คณะกรรมการธุรกรรมก็ได้มีมติ ให้อายัดที่ดินจำนวน 104 แปลงกับเป็น104 รายการเนี่ยนะครับ กับเพื่อดำเนินการต่อไปนะครับ สำหรับ ทรัพย์ส่วนที่เหลือนะครับ ทางพนักงานเจ้าที่ปปง.อยู่ระหว่างดำเนินการตรวจสอบรายละเอียด นะครับในการจัดทำบัญชีทรัพย์กับในการรวบรวมพยานหลักฐาน เพื่อจะได้นำเสนอคณะกรรมการธุรกรรมพิจารณาเพื่อมีมติ ต่อไปนะครับ
การดำเนินคดีเครือข่ายพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์พนักงานสอบสวนยังคงตรวจสอบขยายผลทั้งตัวบุคคลและทรัพย์สินอย่างต่อเนื่อง และล่าสุดดำเนินคดีนางสุดาทิพย์ม่วงนวลหลานพลตำรวจโทพงษ์พัฒน์ในข้อหาตามมาตรา 112 หลังมีผู้ร้องเรียนแอบอ้างสถาบันทำธุรกิจ ซึ่งวันนี้ถูกส่งตัวฝากขังที่ศาลอาญาก่อนถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร สำหรับบุคคลที่เกี่ยวข้องในคดีอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางขณะนี้ยังเหลือผู้ต้องหาตามหมายจับอีก 4 คน คือนายปรีชาดาราไตรอาชีพนำเข้าและขายรถมือสอง นายไพเชษฐ์เมธีศิริยพงศ์เจ้าของอู่รถเมล์สาย 8 นายนพพรสุภพิพัฒน์นักธุรกิจและชายไทยไม่ทราบชื่อ ซึ่งทั้งหมดเกี่ยวข้องกับเครือข่ายรับจ้างทวงหนี้และขอประนอมหนี้ ก่อนหน้านี้พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยเครือข่ายขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนที่ยึดได้จากบ้านพักของนายสหชัยเจียนเสริมศิลป์หรือเสี่ยโจ้ซึ่งพบว่ามีการจ่ายค่าตอบแทนให้กับตำรวจในสังกัดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและหน่วยงานอื่น ส่งผลให้มีการดำเนินคดีกับตำรวจที่อยู่ในเครือข่ายของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยวันนี้นายวรากรน้องชายของเสี่ยโจ้เดินทางมาพบตำรวจพร้อมยืนยันพี่ชายไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนและไม่เคยจ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่
นายสหัสชัยนะฮะจากการที่ว่าตกเป็นประเด็นข่าวใช่ไหมที่ว่าทุกสำนักพิมพ์แล้วก็สำนักข่าวที่ตอนนี้ที่ทำข่าวกันอยู่นะฮะว่าข้อมูลที่ไม่ทราบว่าได้มา อย่างไรนะฮะตรงนี้เนี่ยก็ผมก็มายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับพี่ชาย
นอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ยังเร่งตรวจสอบโบราณวัตถุกว่า 20,000 ชิ้น รวมถึงแผ่นไม้แปรรูปจำนวนมากที่มีการอายัดจากบ้านพักของอดีตผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและเครือข่าย ว่าที่มาของของกลางแต่ละรายการได้มาอย่างไรและถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ Benjapot Thipkamonsang ThaiPBS รายงาน